สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ่นกวงเสงออกง่ายได้ชัวร์วันนี้ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถเข้าใหม่ ซึ่งตัวรถคันนี้บอกได้เลยว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากๆสำหรับตัวกวงเสง TOYOTA AVANZA ได้เป็นตัวรุ่นท็อปรถสวยพร้อมใช้งานที่สำคัญราคาเพียงแค่ 200,000 ต้นๆ ใครที่กำลังมองหาอยู่สภาพสวยไปใช้งานไม่ควรพลาดสำหรับคันนี้เลย รถคันนี้จะน่าใช้งานแค่ไหนเดี๋ยวปุ่นพามาชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถเข้าใหม่ ซึ่งคันนี้บอกได้เลยว่าสวยมากๆ พร้อมใช้งานได้เป็นตัวรถรุ่นขายดี TOYOTA AVANZA รุ่น 1.5 ตัว S รถปี 2012 เกียร์ออโต้ ตัวรถสีขาวสภาพสวยสภาพดีคันนี้บอกได้เลยว่ารถสวยมากๆค่ะ จากราคาหน้าป้ายปกติของเขา 248,000 บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆแคปหน้าจอรถคันนี้ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ Line @official @car988 ในแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษคันนี้เหลือเพียงแค่ 228,000 บาทเท่านั้นเอง เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มพี่ๆคนไหนสนใจดูเป็นซื้อเงินสดปุ่นฟรีแวตไปให้เลยถึง 7% นั่นเองค่ะ คันนี้บอกได้เลยว่ารถสวยน่าใช้งานเดี๋ยวปุ่นพามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าตัวรถกันก่อนสำหรับตัวกระจังด้านหน้าของเขาคันนี้ก็จะได้เป็นตัวลักษณะดีไซน์โครเมียมมาพร้อมกับตัวกระจังด้านหน้าที่ตกแต่งเป็นแบบรังผึ้งกรอบโคมไฟหน้าสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าวใสกิ๊งกันมาทีเดียวค่ะ ด้านล่างก็ได้เป็นตัวกันชนสีขาวที่สวยเรียบเนียนเสมอมาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอก ซึ่งคันนี้เขามีมาให้กันถึงคู่หน้านั่นเอง สำหรับตัวสีด้านข้างตัวรถคันนี้เขาก็ได้เป็นตัวสีขาวที่สวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุหรือว่าชนด้านข้างได้เป็นตัวล้อแม็กแต่งที่ลูกค้าเก่าเขาใส่มาให้ ร่องรอยของการใช้งานก็มีมาบ้างเล็กน้อย แต่ว่าไม่มีร่องรอยการคดหรือว่าการดุ้งค่ะ ซึ่งตัวซีรีส์ยางของคันนี้เขาได้ใช้เป็นตัว 215/50 ขอบ 17 นิ้วนั่นเองสำหรับตัวซีลโซ่ด้านข้างประตูฝั่งคนนั่งเดี๋ยวปุ่นพามาชมไปพร้อมๆกัน ซอกซับในฝั่งคนนั่งนี้หัวน็อตสภาพสวยไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขไม่มีร่องรอยของการถอดหรือการเปลี่ยนบานประตูมา ด้านบนได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คที่ตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุชนด้านข้างค่ะ ซึ่งสำหรับตัวภายในของเขานะคะ ได้ใช้เป็นตัวภายในสี two-tone ภายในคอนโซลสีดำตัดกับตัวสีเทามาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กคันนี้มีมาให้กันถึงคู่หน้า มาพร้อมกับตัวเครื่องเล่นบล็อกเดิมมาจากโรงงาน AM FM วิทยุ MP3 สามารถใช้งานได้ตามปกติ ตัวแอร์ได้เป็นตัวแอร์แบบ manual ปรับมือหมุนใช้งานง่ายใช้งานสะดวกอีกด้วยค่ะ ซึ่งตัวเกียร์ของเขาคันนี้มาพร้อมกับตัวเกียร์ออโต้ลักษณะดีไซน์แบบขั้นบันได ขับขี่ง่ายมากๆ พี่ๆผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้ ซื้อไปรับส่งลูกไปโรงเรียนคันนี้ก็บอกได้เลยว่าคุ้มค่าค่ะ ซึ่งตัวเบาะภายในของคันนี้ก็จะได้เป็นตัวเบาะผ้าลายกราฟิกทั้งหมด 3 แถวตอน เบาะสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดมาแต่อย่างใด สำหรับตัวด้านท้ายตัวรถคันนี้ก็ได้เป็นตัวสีขาวที่สวยเรียบเนียนเสมอมาอีกเช่นเดียวกัน ซึ่งด้านบนของตัวรถคันนี้เขาก็จะมาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์และได้เป็นตัวไฟเบรกดวงที่ 3 มาแล้วเรียบร้อย ด้านตัวกระจกด้านท้ายก็ได้เป็นกระจกเดิมๆมาจากโรงงานโตโยต้า ตรงนี้ก็จะเป็นตัวสัญลักษณ์ของโตโยต้าอยู่เดิมอีกด้วยค่ะ ด้านตัวไฟท้ายสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าวอีกเช่นเดียวกัน สำหรับตัวด้านล่างกันชนของคันนี้เขาก็มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้ถึง 2 ตำแหน่ง คันนี้บอกได้เลยว่ารถสวยมากๆ พี่ๆซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย คันนี้แค่ปุ่นทำความสะอาดก็บอกได้เลยว่าพร้อมใช้งานค่ะสำหรับตัวซอกด้านท้ายตัวรถได้เป็นสติกเกอร์เหรียญบาทรอยเม็ดอาร์คสภาพดี ด้านบนหัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขได้เป็นตัวกระโปรงท้ายเดิมมาจากโรงงาน และสำหรับตัวเพดานด้านบนตัวรถไม่มีคราบ รอยน้ำรั่วมาอย่างแน่นอนค่ะ มาพร้อมกับตัวแอร์ราวแถวตอนที่ 2 ที่ติดตั้งมาให้แล้วเดิมจากโรงงานเดินทางไกลแอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคัน ตัวเบาะของเขาก็จะได้เป็นตัวเบาะผ้าทั้งหมด 3 แถวเบาะสวยสภาพดีด้วยค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าคันนี้ที่เก็บสัมภาระของเขาก็จุใจ ถ้าเก็บไม่พอสามารถพับเบาะแถวตอนที่ 3 ลงไปได้อีกด้วย สีด้านข้างตัวรถฝั่งคนขับตัวนี้ก็สภาพสีสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีการเกิดอุบัติเหตุมา เส้นสายลายสปอร์ตต่างๆ ก็ยังอยู่ครบสำหรับตัวซีลซ่อนด้านข้างประตูฝั่งคนขับมาพร้อมกับตัวหัวน็อตเดิมๆสติกเกอร์บอกลมยางเดิมจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยของการแกะหรือว่าร่องรอยของการชนด้านข้าง ด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์คตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอค่ะ มาพร้อมกับตัวซีลซ่อนด้านข้างประตูหัวน็อตเดิมๆร้านของเรารับประกันว่ารถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอน สำหรับตัวแผงด้านข้างประตูของเขาคันนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้ารอบคัน ฝั่งคนขับปรับออโต้ กระจกมองข้างได้ใช้เป็นตัวปรับมุมมองแบบไฟฟ้ามาแล้วเรียบร้อย ซึ่งตัวพวงมาลัยของคันนี้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมด สามารถใช้งานง่ายๆได้จากตรงนี้เลย และเลขไมล์ของคันนี้วิ่งไปเพียงแค่ 100,000 กับอีก 40,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้น ตัวเบาะฝั่งคนขับก็สภาพดีไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาด บอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาได้เป็นตัวออปชั่นเดิมๆจากโรงงานในงบ 200,000 ต้นๆ และเดี๋ยวปุ่นพาพี่ๆมาชมสำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้กันต่อดีกว่าค่ะสำหรับตัวเครื่องยนต์ Avanza คันนี้ได้ใช้เป็นตัวขนาด 1.5 ลิตรเชื้อเพลิงเบนซิน ห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบหรือร่องรอยการไหลเยิ้มได้เป็นตัวเครื่องยนต์ VVTi มาแล้วเรียบร้อยสำหรับตัวซีลซ่อนด้านข้างต่างๆ หัวน็อตสภาพดีรอยเม็ดอาร์คเดิมๆคานด้านหน้าสภาพสวย ไม่มีร่องรอยของการตัดต่อหรือเกิดอุบัติเหตุชนด้านหน้ามาอย่างแน่นอน 100% ค่ะสำหรับตัวซีลซ่อนด้านข้างฝั่งคนขับเขาก็จะมาพร้อมกับตัวแผ่นเพจของ Toyota เดิมจากโรงงาน หมุดเดิมไม่มีร่องรอยการแกะหรือการย้ายแผ่นเพจฝากระโปรงด้านหน้าสภาพดี สติกเกอร์เหรียญบาทต่างๆ สติกเกอร์มอกทุกจุดยังอยู่เดิมเด่นชัด มาพร้อมกับตัวรอยเม็ดอาร์คที่มีมาให้เดิมจากโรงงาน แผ่นกันความร้อนมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ซึ่งสำหรับตัวรถคันนี้ผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ พี่ๆคนไหนที่กำลังหาอยู่ไม่ควรพลาดเลย ได้เป็นตัวรถครอบครัวรุ่นท็อปในงบราคาพิเศษเพียงแค่ 28,000 บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม พี่ๆ คนไหนที่สนใจรีบติดต่อหาปุ่นได้เลยที่ 0886059138 หรือ SICAR988 เนี่ยด้านหน้า และหากใครที่ชอบคลิปนี้ปุ่นต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วย แล้วเราพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ